ห้างเปิดทั้งทีต้องออกไปเดินเล่นแก้เหงาซะหน่อย เราป้องกันจมูกปาก แต่เสื้อผ้าเราล่ะจะทำยังไงดี อ้ายนั่นอะไรอ่ะ อุ๊ย กลัวกลัว รีบกลับบ้านดีกว่าเรา
ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกครับ ก็ฝุ่น ไวรัส แบคทีเรีย ที่ติดตามเสื้อผ้ากลับมานั่นไง จริงอยู่ที่ป้องกันดี แต่สิ่งเหล่านี้มักเกาะติดมากับเสื้อผ้าที่คุณใส่ แต่อย่ากังวลไปเลยครับ ผมแนะนำ นอกจากต้องซักผ้าทันที ต้องมีเครื่องซักผ้าที่ดีด้วย นี่เลยเครื่องซักผ้าฝาหน้า รุ่น ที ดับเบิลยู ดี บี เอช เก้าศูนย์ ดับเบิลยู สี่ จากโตชิบาที่ใส่ใจในรายละเอียด ยับยั้งไวรัส ฝุ่น แบคทีเรีย ทันทีที่ซัก ซักน้ำร้อนได้ สะอาดปลอดภัยหายห่วง ซักอบพร้อมใส่เพียง สี่สิบห้า นาที เสื้อผ้าสะอาดไม่เครียดอีกต่อไป สั่งง่ายแค่ปลายนิ้ว ดับเบิลยู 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 ดอท โตชิบาไทยแลนด์ช้อปปิ้ง ดอท คอม